สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ้งนภาสุขโขทัย อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตำบลสระขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว เป็นผู้นำต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่รูปแบบประยุกต์โคกหนองนาโมเดล รุ่นที่หนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วค่ะ
แรงบันดาลใจอย่างไรคะที่ทำขึ้นมาใน
ตรงนี้มาเล็งเห็นคือ คือค่าใช้จ่ายไม่พอใช้ภายในครัวเรือน สมัยแต่ก่อนก็จะทำงานรับจ้างเงินเดือนนะคะ รับเงินเดือนไม่พอกับรายจ่ายค่ะ
อืม
ก็เลยต้องหันกลับมาอยู่ที่บ้านตัวเองก็มีลูกน้อยสองคนนะคะ ที่จะต้องรับผิดชอบ
อืม
เราก็เลยกลับมาทำการเกษตรที่ที่บ้านค่ะ
ค่ะ
ทำนาแล้วก็ทำคะนาทองคำนะคะ ตรงนี้คะนาทองคำเราก็หมายถึงว่าตรงนี้เราก็สามารถปลูกผัก ปลูกพริกมะเขือมะนาวพวกนี้สามารถทำให้ก่อเกิดรายได้ค่ะ
อืม
โคกหนองนาโมเดล โดยการประยุกต์ใช้หลักทฤษฎีใหม่รูปแบบประยุกต์โคกหนองนาโมเดลนะคะ หลักๆเลยคือการทำโคกหนองนาโมเดลนี่ก็คือการกักดินเก็บน้ำให้ได้นะคะ สร้างแหล่งน้ำ
อืม
ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง แล้วก็ ทำคลองไส้ไก่กักเก็บน้ำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อให้มีน้ำ ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือ การหากินหาอยู่ในพื้นที่
อืม
ในไอส่วนตรงนี้คือเราต้องทำสร้างเป็นแหล่งอาหารให้หาหากินหาอยู่ในพื้นที่ได้ พื้นที่โคกหนองนาโมเดลตรงนี้ก็จะประมาณห้าไร่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แบ่งสัดส่วนยังไงบ้างคะ
ก็ ก็แบ่งเป็นพื้นที่อยู่พื้นที่อยู่อาศัยแล้วก็ ปลูกไม้ผล ไม้กินได้แล้วก็ ไม้ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคือไม้สูงไม้กลางไม้ต่ำไม้เตี้ย
อืม
ไม้หัวใต้ดินค่ะตรงนี้ ถ้าไม้สูงเราก็สามารถทำเป็น ตัดแต่งกิ่งมาทำเผาถ่านได้อีกค่ะ ค่ะตรงนี้เผาถ่านเราก็ได้ส้มน้ำส้มควันไม้นะคะมาฉีดพ่นไล่แมลงภายในสวนของเราด้วย
เป็นเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตอนนี้ตรงนี้จะเป็นเน้นเน้นเน้นเรื่องในเรื่องใดคะที่ให้เรียนรู้กัน
ใช่ค่ะ ใช่ เอ่อตรงนี้จะมีห้าฐานการเรียนรู้ค่ะก็จะมีฐานการผสมดินการเพาะขยายพันธุ์ไม้แล้วก็การเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็การเลี้ยงหนูนาค่ะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ก็ ค่อนข้างที่จะครบวงจรนะคะแล้วก็มีรายได้ทุกวันมีรายได้รายสัปดาห์รายเดือนแล้วก็รายปีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนกศนนะคะก็ได้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ ค่อนข้างหลายครั้งนะคะแล้วก็ได้ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะในเรื่องของการจัดการบริหารจัดการชีวิตในเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงของการปลูกพืชปลูก
ให้เด็กกลับ
ไม้ผลไว้ทานเองนะคะแล้วก็มีปศุสัตว์ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะ
ค่ะ ค่ะมีแหล่งน้ำแล้วก็ต้องมี การทำปศุสัตว์ในครัวเรือนด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะเอ่อหญ้าแฝกค่ะ นี่เป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ค่ะ
อืม
ประยุกต์ใช้ในแปลงค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ผักผักในล้อยาง
เอออันนี้ก็เป็นการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์ใช้นะคะอืม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเอง
อืม
แล้วก็จะมีพริกมีอะไรกินเองค่ะ เดี๋ยวทั้งปี เรามีกินทั้งปีค่ะ
อืม
ก็ เพาะพันธุ์ได้พืชก็เจริญเติบโตได้นะคะภายในแปลงค่ะ
อืม อืม
ค่ะ เราทำใช้เองภายในแปลง
ส่วนมากแล้ว เราเราเรานำพวกวัตถุดิบนี่มีในในในครัวเรือนหรือว่าเราไปซื้อของจากภายนอกคะ
นี่ในหมู่บ้านเรามีค่ะ
อ๋อเราเราใช้ในชุมชนเราเองนะคะ
ใช่ค่ะ เรามีโรงสีข้าวอยู่ที่ในชุมชนของเราเอง
อ๋อ
ค่ะ ไปทัน
ได้ป่า